ครับสวัสดีครับผม รัตนชัยคำจวงนะครับ วันนี้ผมขอมาคุยในเรื่องของที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์ นะครับมี วิธีการมากมายที่คนส่วนใหญ่สามารถต้องการลงทุน เพื่อจะทำธุรกิจโดยการนำเงินจากธนาคารมาใช้ นะครับผม ก็เราได้วางแผนและรวบรวมวิธีการต่างๆเนี่ย ไว้ให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ คนที่พร้อมเนี่ยสามารถที่จะมาปรึกษากับเราได้ว่า นะครับจะทำอย่างไรกับ การทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ซึ่ง ผมนะครับได้เตรียมหลักสูตรไว้กับทีมงานเพื่อเรียนรู้ นะครับแล้วก็จะสอนแนวคิด และวิธีการจัดการต่างๆเพื่อให้การลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับเกิดประสิทธิผลอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ผลกำไรในแต่ละเดือน นะครับสามารถที่จะเอามาหมุนวนกับธุรกิจ ของเราได้นะครับของทุกท่านได้ นะครับผมได้เตรียมหลักสูตรไว้เรียบร้อยก็ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับก็มา โทรมาคุยกับเราได้ นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาฟรี นะครับผม แล้วก็ทุกคนก็จะได้กลับไปนั่งวางแผนการ จะทำอย่างไร เพื่อให้ธุรกิจอสังหา เลี้ยง หล่อเลี้ยงธุรกิจของท่านได้ อย่างเต็มรูปแบบ นะครับ สนใจติดต่อมาที่ มหาลัยโฟน ดอท คอม และผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถติดต่อ ทีมงานของพวกเราได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับวันนี้ก็คุยกันเพียงเท่านี้ก่อน นะครับ สวัสดีครับ